วัทยานครับ
เหล่าลูกเสือของธีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยสามัคคีอัน พวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
ที่ที่เคารพ กระผมนายประชุบุญเจริญ ในนามรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขนานมอญ ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีถวายราชสดุดีในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกในวันนี้ ขอน้อมนบ บาทบง พระทรงศรี พระบาท มงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัยให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิไกล ดังดวงจันทร์ พระอาทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ ศพสมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่คลาดเอ่ย
มีอุดมการณ์ รักชาติ รักแผ่นดิน ดัง ดังความขวัญที่ทรงพระราชทานไว้ว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ได้ทรงสถาปนากิจการลูกเสือไทย ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน กิจ
เหล่าลูกเสือของธีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่า